ตอนนี้พี่น้อง พายุกำลังมาแล้วพี่น้องเอ้ย ยายเงิงโทรมาโอ้ยฝนตกทางบ้านนางเอ้ยว่าซั่น มาเด้อมาเด้อว่าซั่นทางนั้นบ่ได้ตกบ่ทางนี้บ่ได้ตก แต่ว่ามันก็คือสิมาแหละพี่น้องบ่ได้มันครึ้มนะ เขาเจ้าก็เริ่มเมี้ยนเครื่องเมี้ยนของอึกกระทึกนะ มาเอ้ยเอาน้ำเจ้านี่มัมมัม ได้ทางเข้ามากะรอขึ้นเทิงจักหน่อยก่อน อันนี้ละรอขึ้นเทิงพี่น้องอันนี้นะ งานบุญช่วงเรือสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ
อยากเล่นของเล่นบ่เอาปัญญาเล่นบุญกระเทิน
อีร้อยนะ เด็กน้อยจุ้ยแล้วนี่เขาอยากอันขี่นะเขาบ่ได้ขี่ซ้ำ อยู่ในห้างกะปิดแล้วว่าซั่น กูปวดหัวเด้ตลอดงานเลย เอาเป็ดน่ะให้มั่นใจคันเอาก็ดี อยากได้ม้าบ่จักได้ม้านะ โอ้ย คลิปได้ก็ปวดหัวพี่น้องเอาม้าน่ะงามม้านั่น เฮ้ยม้าน่ะงาม ตัวลุ่มนั่น โอ้โอ้ลูกก็เด้ ผูกใส่ใช้ไว้เด้อผูกใส่ผายผูกแขนมันก็ได้ใจฉันได้ปิวไปไหน ลูกข่อยก็ที่จะปะพี่น้องไว้แลเลย ถือใจเราอยู่บ่ได้เนาะ
เอาพอให้เอาตัวนี้ได้
เสือตัวนี้งามเว้ย เอาอยู่บ่ จูงลูกโป๊บกูก ถูก 35 บ่เอ้ย ไป ไปมาหาเล็ก สูเราบ่ได้กินหยังเนาะสู สมกับกูเว้าว่าห้ามอยากหยังอีหลีเนาะ ขนาดห้ามอยากหยังพี่น้องเอ้ย ก็ยังเบิด เบิดหลายแสนเติบ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แถมซอง ชิมได้ ชิมได้แจกแถม
ไป
แถมหนึ่งซองให้เจ้า โดย เอาโลด เนี่ยเลย ใส่ถุงให้
เจเฮิร์บกาแฟ
แม่เอาจักกล่องบ่ ไปชิมไปลองเบิ่ง หรือว่าอยากได้ยานวดบ่ กินตอนเช้า อยากให้กินตอนเช้าหลายกว่า มาแจกให้ได้ มื้อละซองเจ้า โดย มื้อละซอง เจ้า อันเดียวกัน เครื่องก็อยากขาย เว้าก็อยากเว้า แต่ขาดเขินๆ ในเด้อ ทางผู้เว้านี่ก็ได้เด้อ โดย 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 อ่ะ เตรียมให้เด้อ เด้อ โปรเฉพาะมื้อนี้เด้อ
38 ข้อยผู้มักของเล่กะจ่งเข้าไปเบิ่ง สุดท้ายพวกมันก็ได้ขี่พี่น้อง เปลี่ยนกันครับ เปลี่ยนกันครับ เปลี่ยนให้มันครับ เปลี่ยนกันครับ ไป โอ้ย มึงก็เรื่องมากคักเนาะหม่ำ นั่น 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 ฮะ อิหยัง อยากขับผัดขับบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ขับผัดเร่งใส่แต่ว่าแต่เป็น มานั่งถามมันละบาดนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้ เปลี่ยนกันครับพี่น้อง อีครับแหน่ หม่ำครับแหน่ ไปก็อยากขับ <laughs> เป็นหยังจะบ่ซื้อให้คนละคันบ่พี่น้อง บ่พี่น้อง เอาคันเดียวก็พอแล้ว ซ้อนกันเอา มันขี่นำกันได้อยู่ สิแบกกันเมือแล้วได้พี่น้อง มานี่
จะได้ละไข่ลูก ซื้อมาให้พ่อใหญ่ฟาร์มนะ
มันแพง หน่วยละ 10,000 เราบ่สุดซ้ำดอกพี่น้อง สิกลับบ้านแล้วพี่น้องบัดนี้
หลับแน่นอน แต่ว่าคันสมมุติว่าอีแม่บ่เคยกินกาแฟมาเลยจักเทื่อแบบนี้เนาะ ຮ່າງກາຍກະຊິມີການປັບສົມດຸນເນາະ ບໍ່ເກີນມື້ໜຶ່ງສອງມື້ ຮ່າງກາຍກະຈະໄດ້ຄວາມສົມດຸນຈາກຜະລິດຕະພັນກາເຟເຈເຮີບ ກະຊິນອນຫຼັບປົກກະຕິເນາະ. ອັນນີ້ເວົ້າຕາມຄວາມຈິງ ບາງຄົນເພິ່ນກະຢ້ານນອນບໍ່ຫຼັບ ແຕ່ວ່າເອົາໄປກິນເຮັດຫຍັງເນາະ? ເອົາໄປກິນເພື່ອຮັກສາຄວາມສົມດຸນຂອງຮ່າງກາຍ, ບຳລຸງເລືອດ, ບຳລຸງກະດູກ, ບຳລຸງຫົວໃຈເນາະ, ຊ່ວຍເຮັດໃຫ້ການເຕັ້ນຂອງຫົວໃຈ ຮ້ອງໄດ້ວ່າເປັນຈັງຫວະທີ່ດີ ເປັນຈັງຫວະທີ່ເປັນປົກກະຕິຍິ່ງຂຶ້ນ. ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ວ່າມີບັນຫາກ່ຽວກັບຫົວໃຈ ຈັ່ງຊີ້ກໍສາມາດດື່ມໄດ້ເດີ.
เล่พี่น้อง เล่หุมผึกๆ ເລ່ພີ່ນ້ອງ ຫຸ້ມວ່າຊັ້ນ.
ງານແຈກຄັກແນ່ ໂຕໜຶ່ງ 35,000.
ໄປເມືອ ເບິດເທົ່ານີ້ແຫຼະ ມາງານບຸນນະສູ. ພາຍຸກໍຊິມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ແລດຳຄຳປື້ມາແລ້ວ. ບໍ່ໄດ້ໄດ້ຫຍັງນະພີ່ນ້ອງ <laughs> ເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ອີ່ຫຍັງອີ່ຫຼີ ວ່າບໍ່ຊື້ກໍຊື້ເດ້ນີ້. ເສື້ອເຂົາເຈົ້າເລ່ ໂຕລະ 38,000. ໝ່ຳເອີຍ ລົດຖອຍຕາມສະໝ່ຳ.
ໝາມັນເປັນໝາມີອ່ອນ.
ຮະ?
ຈະຂີ່ລົດຊິງນະ ເຈົ້າໄປຂີ່ກັນໜູ.
ເພິ່ນວ່າ ຝົນຕົກ ສູ້ໆໆ ຝົນຕົກ ຝົນຕົກ ສູ້ໆ ໄວໆ ແລ່ນໆໆ ຕົກແລ້ວ ຕົກແລ້ວ ລົດເພິ່ນຢູ່ບັກໄກໆໜຶ່ງ. ໄວໆ ສູ ໄວໆ ສູ ຕົກແລ້ວ ຕົກແລ້ວ.
ເບິ່ງແມ່ນມັນບອກໄວໆ ມັນວ່າ
ອີລອຍນະ.
ໄວໆ ໄວ.
ປ້າໂທ້ ເອີ ມາແລ້ວພຸ້ນ. ລ່າສຸດພາບກໍເປັນແນວໃດອັນນີ້? ແລ່ນສູ ແລ່ນ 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 ແລ່ນດ່ວນໆ. ສຸດທ້າຍພາຍຸກໍມາຮອດພີ່ນ້ອງ ຟ້າຮ້ອງອີກຕ່າງຫາກ.
ເອົາບັກແອດຢ້ານຄົນເນາະມື້ນີ້ ຢ້ານຄົນໄປກ່ຽວເຂົ້າ
ກ່ຽວເຂົ້າຕາກຝົນຫຍັງຫວາ.